สวัสดีครับ พ่อแม่ FC ทุกๆ ท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่องสอหนุ่มทะเบียน JO1 Official นะครับ ช่วงจะเที่ยงนะครับ ใกล้ๆ เที่ยง วันอังคารที่ 9 ต้อนรับพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาไปเลาะอีกคือเก่านะครับ เลาะหน้าที่ว่าการ เลาะเบิ่งเตรียมงาน เมื่อเช้าผมเห็นเพิ่นขึ้นในส่วนของเต็นท์ ในส่วนล็อกจับจองล็อก มี FC ถามเมื่อวานในคลิปว่าติดต่อขายสินค้าได้ที่ไหน ทักเข้าไปที่เพจของเทศบาลตำบลกมลาไสย อำเภอกมลาไสย กาฬสินธุ์นะครับ ทักเข้าไปถามเพิ่นว่าติดต่อได้ขายที่ไหน เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นผู้จัดนะครับ มีออแกไนซ์ มีผู้จัด เพิ่นแบ่งล็อกแบ่งหยังเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งข้างล่าง แล้วก็ดูสถานที่ว่ามันพื้นที่เราจะมาเที่ยวงาน FC สิมาเที่ยวงาน หรือไผสิมาเบิ่งมื้อ 21 เบิ่งหมอลำทางสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮา จอดรถได้ที่ไหนบ้าง เดี๋ยวสิไปถามข้างๆ อำเภอ ข้างๆ บ้านพักนายนะครับ เดี๋ยวสิประสานเบิ่งที่จอดรถให้เพิ่นอยู่ ที่จอดรถให้อีหล่านะครับ แล้วมันแคบแฮงเลยครับพี่น้อง ถ้าเฮาบ่กันหม่องไว้ มันก็จะได้อยู่ไกล ไกลเหมือนปีที่แล้วที่อีหล่ามาแสดงหว่าง 2 ปีที่แล้วเนี่ย โอ้ จอดบ่ไกลครับ ถ้าเสีย เดี๋ยวผมจะพาพ่อพ่อแม่ไปสำรวจเลาะ ไปเลาะ ไปเลาะนะครับ ในเที่ยงนี้นะครับ เดี๋ยวลงไปข้างล่างกันเลยนะครับ ออกไปข้างล่าง ครับ หน้าที่ว่าการอำเภอกมลาไสย บรรยากาศเขียวขจีหน้าฝนนะครับ โอ้โห โดมเรียบร้อย พี่น้องมาติดต่องานเพิ่นก็จอดรถในโดมก่อนตอนนี้ ยิ่งใหญ่อลังการ ฮอดเวลางานเนี่ย โอ้ แน่นเลยครับ ส่วนสนามแข่งเรือท่าน้ำนี่ลงไปเป็นสะพานข้ามแม่น้ำปาว จากกมลาไสยไปกาฬสินธุ์ เราสิพาเลาะ ย่างเลาะจักหน่อยก่อน โอท็อปเพิ่นบ่ได้ขายในข้างในเนาะปีนี้ บ่
เจ้าของพี่แก้มยุ่งยากนะ
อ๋อ มาแล้ว สินค้ามาแล้ว มีหยังตั้ม เอาหยังตั้ม
บ่ได้ ตัวนั้นบ่ได้
เสียหยังตั้ม ฮะ เงินบ่พอ
เงินบ่พอ
มีเงินจักบาท
มีอยู่ 200 มัน 400 ก็ 400 400
เจ้าสิซื้อไปเล่นจั่งใด๋ เฒ่าบ่แฮงแล้ว
เอาไป
เอาไปให้ไผ ฮะ ให้หลาน
เพิ่นมาประจำละซุปี มาหาซุปี
ท้องจั่งใด๋ เบิ่งข่อยแฮงเข้าโรงพยาบาล ข่อยป่วยเด้นี่ บ่มี บ่ เจ้าคือบ่เอาซ้ำเงินเจ้า มีบ่ 199 200
มีอยู่ เพิ่นบ่เอา เพิ่นบ่มักอะ
เจ้าสิเอาไปหยัง รถเฒ่าบ่แฮงเลยไหม
แบ่งเอาไป แบ่งเอา
เอาไปให้ไผเกาะ ให้ท้อง อ๋อ อันสิไปเยี่ยมคลอดเขา เขาท้องบ่ ผู้ใด ผู้ใด เพิ่นสิขายเท่าใด 400
แม่น 400
มีเงินสอง
ก็เลยให้เราลดให้เรา 100 เป็นเหลือ 400
โอ้ ซ้ำ 400 บัดนี้เจ้าของมี 200 ซื้อของซ้ำราคาเงินมีตัว หาเงินเป็นอยู่บ่ คือสิ
เพิ่นสิเอาคันนี้ นี่ พุ่นน่ะ มัน 499 คันนั้นมันขาวในตัว
เออ
มันงามนี่ สีขาว
แข่งเรือปีนั้นข่อยก็ซื้อเสื้อผ้าให้ใส่ ใส่บ่บุ
ผู้ชายเออ
ถ้าเอาซ้ำเงิน เอาซ้ำเงิน
เดี๋ยวผมก็ให้ เออ ให้บ่แม่นหน่อยนี่ทุกปี
ซ้ำเงิน นั่นๆๆ ไปเอาคันละ 200 ไป
นี่สิเอาคันนี้ให้บ่เอาดิ คันสิเอาคันนี้ให้บ่เอา ไอ้เนี่ยคันเนี่ย เนี่ย รถไถคันเนี่ย 250 เอา 200 เนี่ย
เอานี่ข่อยให้ตื่ม 100 ไปหาใส่อีกเด้อ เฮ็ดให้เอา ถูกครับ เอาซ้ำเงินไหม เออ ไปเกินตัวแล้วไหม แน่
ใจ ใจ
นั่น
นั่นน่ะ เจ้าข้างในมันสิ มันบ่พอน่ะ เฮ็ดได้มันรถหลายปานนั้น
เอา
แม่เพิ่นสิเอาคันสีเขียวนี่
สิเอาไปไผบอกก่อนเอา ท้อง ผู้ใดอยู่ในท้องเจ้า ให้ลูก
อันนี้ไหม อันนี้ชอบไหม
บ้าแล้ว บ้าแล้ว อ๋อ
ไม่ชอบ
สิซื้อไว้ให้ลูกเพิ่น ลูกเพิ่นอยู่ในท้องว่าซั่น
โอ้
บ้า ฝันไปแล้ว
เดี๋ยวคันเนี่ยตั้ง 400 กว่า
เอ้ยต่ำเอ้ย
บาทมีเพิ่มอีกจังหน่อยบ่
มี300
อันนี้ก็ได้อันนี้
เบิดละเด้เบิดละเด้ข่อยให้ซ้ำนั่นเด้อปีนี้อย่ามาขอหยังข่อยอีกเด้อบัดนี้
เอานี่ให้ไป
เอาใครเราไปซะ
เอาให้ไป
นั่น
เห็นบ่
ถึงใจ
ใจอ่ะเดี๋ยวเอานี่ไป
บ่ขอบคุณผู้ให้เงินร้อยขอบคุณบ่
ขอบคุณ
เออเอาบอก FC เพิ่นนี่มาเที่ยวงานแข่งเรือ วันที่21เบิ่งสาวน้อยเด้อ อุ๋งอิ๋งมาแม่น
ไป
เจ้าไปหาหม่องจอดรถให้อุ๋งอิ๋งเข้าใจบ่ ไปโบกรถ
ขอบคุณครับเอาตังค์ให้
เฮงๆพุ่นน่ะมีการไหว้เฮงๆอีก
ขายดี
เฮง
เฮ้ยบ้าเอ้ยลูกอยู่ในท้องว่าซั่น เอ้ยเอออย่ามาเฮ็ดข่อยแห้งข่อยเจ็บ ข่อยแห้งพาเสร็จติ่งมานี่ เสร็จติ่งแต่พอแล้วหายแล้วสิมาขวายอีก หนี
สู้ปีแล้วบางทีพ่อเอาไปแล้ว
ไปไปไปมื้อนี้ถ่ายคลิปคนบ้าให้พี่น้องเบิ่ง บ่ปัญญาอ่อนดอกไปใส่รถเจ้า พุ่นมีรถขี่ดีก็ข่อยพุ่น400พุ่นน่ะว้า เอาไปให้ไผก่อน บัดนี้มาข่อยให้ลูกข่อยซะ ไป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  พอสิออกไปทางอัน ทาง หลังอำเภอ เอาบอกเซลก่อนเล่นครับพี่น้อง ตั้มแล้วสิเป็นแบบ ขาประจำอำเภอเนี่ยครับ อยู่หม่องหนึงอำเภอหนึงสิมีเนาะพี่น้อง เราสิบ่ค่อยสติบ่สมประกอบแต่น่ารักนะครับเว้าหยอกเว้านัวหัวม่วน อาจจะขึ้นมาอำเภอขอเงินเทื่อละ20 บาทเทื่อละเนี่ย ซื้อกินเมื่อกี้อยากได้รถ เด็กเล่นว่าซื้อให้ลูกเพิ่นอยู่ในท้องว่าซั่นโอ้ยจักอยู่ไสดอก ราคา400มีเงิน200ผมให้100แม่ค้าก็เลยให้ พ่อค้า ปีไก่แม่นไปร้านเสื้อผ้าอยากได้เสื้อได้ซื้อเสื้อให้ อ้าวนี่พาพี่น้องย่างเลาะนี่ นะครับ ถ้าข้างหลังอำเภอเข้าข้างหลังมันก็จะเข้า หลังเวทีสาวน้อยหม่องลานที่สิแสดง ฮอดมื้อลานนี่บ่ว่างพี่น้องรถจอดมันต้องได้มากันตรงนี้ทีนี้ นี่ อยู่หลังอำเภอหน้าศูนย์ภาคศูนย์ทะเบียน ผมมาสิมาเว้าหม่องจอดรถจองหม่องจอดรถไว้ให้ทีมงานให้อีหลาอุ๋งอิ๋ง นี่ ศูนย์ทะเบียน นะถ้ามาจาก ทางย่างตลาดสารคามต้องเข้ามาทางหลังอำเภอเส้นนี้ นี่ว่าสิติดต่อล็อกนี่ครับ จอดได้อยู่ประมาณ4คันถอยเข้าซ่องนี่ข้างร้านส้มตำของรถ นี่ละทีมงานก็สิพาทีมงานมากินตำร้านนี่ล่ะ ยำลาวตำสะดิ่งไก่ โอ้ยเพลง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 ลิขสิทธิ์ไก่ นี่ เฮ็ดหยังพ่อ ปานบักฮุง
ว่าเสียบ่นุ่งเลย
เออบ่นุ่งเสื้อน่ะดี
ของแท้เป็นบ่
เจ๊ไก่ มาเว้าจองหม่องจอดรถเด้อมื้องานแข่งเรือ21
มองเลย
เอ้านี่แหล้วสิยืมล็อกเจ้านี่ให้รถอีหลาอุ๋งอิ๋งถอยเข้ามาจอดหม่องนี้แหละ ปีนั้นเพิ่นมา มันบ่มีหม่องจอดจอดไกล
เอ้าคณะใหญ่มาบ่
เอ้าสาวน้อยเพชรบ้านแพงคณะใหญ่เด้มาวันที่21 วันสุดท้าย
บ่แม่นลำเพลินแม่นบ่
สาวน้อยลำเพลินโชว์น่ะเพิ่นเปลี่ยนจากสาวน้อยเป็นเพชรบ้านแพงแล้ว
เปลี่ยนแล้วบ่
เป็นวงหนึ่ง
ไปเถียงกันกับกระเทยอยู่เพิ่นเขาว่า
อ๋อเขา
ซั่นบ่ซั่น
เจ้าเถียงกันติแสดงว่าเจ้าบ่ฮู้จักว่าเปลี่ยนแม่นบ่
เขาว่าบ่ซั่น ไม่รู้ไอ้
แม่นตอนแรกก็ ของเฮาจ้างลำเพลินโชว์แต่ทีนี้มันมีกัน
ลำเพลินใช่ไหม คืนนี่พวกข่อยไปนั่งกินข้าวข่อยเลยว่าเอาสายันก็มาขอหม่องจอดรถให้อุ๋งอิ๋งอยู่ข่อยว่าให้อุ๋งอิ๋งมากินตำบักหุ่ง
นะ อ่า
กระเทยว่าอุ๋งอิ๋งจังไดเจ้ารู้จักลำเพลินบ่อันแยกมานี่ว่า
โอ้ยสาวน้อยหนึ่งตัว
ข่อยก็เลยบอกว่าเอาคันว่าอุ๋งอิ๋งบ่มา สายันคือสิมาขอหม่องจอดรถข่อยเขาว่าจังซี้
นะ มา
ก็เลยบ่รู้
100%เนาะเขาเปลี่ยนบอกแน่บอกแน่
เออเพิ่นก็เลยว่า
ร้านไหนร้านเจลินบ่
หลิว
เหลียวต้นเหลียว
ก็เลยบอกว่าบอกให้หลิวแต่งหน้าให้ได้บ่
อ๋อ
หลิวอยากแต่งหน้าให้ว่าซั่น
เอาพอกันใช้อันพาลูกสาว หลิวร้านหลิวกระไสนี่พอกันใช้เล่าหูจัก
เออ
ขนลุกขนลุก
ต้นหลิว
หลิวอยากขอแต่งหน้าให้
อยากแต่งหน้าเออ
น้องแม่นบ่เอา ฟรีแม่นบ่
บอกว่า เออเพิ่นอยากแต่งให้
ค่าจ้าง เนี่ยเอา
อันเพิ่นก็เลยว่าบ่แม่นเพิ่นมีช่างอันประจำตัวบ่
ผ่านคลิปนี่ มีแต่ช่างประจำก็มีอยู่
เออเพิ่นก็เลยว่าอั่นเอากำลังเทียต้นหลิวอยากสนับสนุนแต่งหน้าเนาะเพิ่นเลยว่าจั่งซี้เพิ่นก็
พ่อกันชัยพ่อฮักอีหลาน่ะเราเคยมาอยู่น้ำไหมไทยเล่าหูจักร้านนี่อยู่ร้านต้นหลิวร้าน คนหนึ่งบ่แม่นออกจากนี่ไปอยู่นำศิลปินผู้ไทยบ่
ผู้ใด
ทีมงานน่ะร้านต้นหลิวนี่ล่ะเพิ่นไปอยู่ศิลปินผู้ไทยไปเฮ็ดงาน
ที่เป็นอ๋อเป็นนักเต้นน่ะบ่แดนเซอร์
แม่น บ่
วัน
เดี๋ยวนี้แขวเราบ่มี
ว่ามีแม่น
เออออกจากแล้วยาย อันเมื่อวานยายถามข่อยไกอันกูบ่เห็นเจ้าโดนหั่นนี่นะข่อยไปพาเสร็จติ่งมาเนี่ยเสร็จติ่งข่อยแตก
แต่ติงเราแตก
สวัสดีแม่ ถ่ายคลิปนี่พี่น้องเบิ่งเฮามาติดต่อ ร้านข้างอำเภอหาหม้องจอดให้อีหล่า
จอดได้อยู่
ขอบคุณครับ เห็นไกลว่า อันร้านต้นหลิวสิขอแต่งหน้าให้อีหล่า
เออ
เดี๋ยวสิบอก
แต่งหน้าสวยๆ
เนาะก็กำมะลาไสเฮากาฬสินธุ์ก็ขึ้นชื่อร้านต้นหลิวนี่แหละเนาะ
แม่
สวย
แล้วมากินตำบักหุ่งร้านข่อยแหน่เด้อ
เฮ็ดให้คนบ่คือเก่าก็ได้
เอ
หน้า
อเอา ถือว่าไปมาหาสู่กันเฮาก็ พ่อต้อนรับเฮาใช่มัน
เฮ้ยเปิดเบิ่งกันว่าผ้าใหญ่บ่น่ะ
นี่ดี1จุด2 จุด3 จุด
เอาคือผ้าหลายจุดแต่
มันเป็นสอดกล้องไม่ใช่เหรอมันผิดแต่มันยังเดียดมองกันใส่ติงมันอยู่นี่
อยู่ข้างขวา
ข้างขวายังเดียดอยู่
เอามันคือผ้าหลายจุดแต่ไสอัน
มันก็สอดกล้อง
มันหาบ่พอบ่
พ่ออยู่สมัยใหม่แต่เก่าเขาสิแพร่ผ้าหน้าท้องแล้วเปิดเลยเด้อันนี้เขาก็เครื่องมือเขาเนาะกล้องเขาต้อง สอดเข้าไป เอาสิพาได้หม่องจอดแล้ว
โอ้ร้านไก่กำตะดิ่ง
ถ้าร้านไก่ตำสะดิ่งหลังอำเภอถ้าบ่กันไว้
กำลังใส่ไม่มาที่นี่แต่ว่า
เออ เดี๋ยวสิมาละเพราะว่าหอประชุมข่อยก็ติดต่อในอำเภอไว้เด้แดนเซอร์ซุ่มนั่นมา21ตอนเช้าก็คือนอนพักห้องแอร์นี่เลย เขาก็สิมากินข้าวร้านเจ้านี่ล่ะเดี๋ยวสิบอกให้
จังว่าคัน
โอ้ครับเอาบอกกบเพลงก่อนเราเปิดเพลงแม่ค้าเปิดเพลงอันลิขสิทธิ์เอาพี่น้องมาได้แวะได้มากับมาลาไสต้องมาร้านเจ๊ไก่ตำสะดิ่งนะครับ เดี๋ยวจังใดก็จะพามารีวิวต่อมื้อนี้มาติดต่อหม่องจอดหม่องเศร้า เอาคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้เท่านี้เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้า ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ช่องซ้อหนุ่มทะเบียน JO1 Official ครับ สวัสดีครับ